หลุดหน่อยสิ โอ้โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาหาใส่ตุ่มปลาไหลเช่นเคยครับ โอ้วันนี้ออกมาแต่หัววันหน่อยครับ ออกมาห้าโมงห้าสิบครับตอนนี้ เจาะสายมันทีละร้อยครับ แต่ระหว่างที่เจาะนั้นยืนแช่น้ำครับโอ้โห ปิงข้าวครับ ตัวเท่านิ้วก้อยครับเกาะขาขึ้นมาเลย ก็เลย ขึ้นมาเปิดคลิปทางบนก่อนครับ เมื่อกี้ยืนแช่น้ำครับยังว่าอยู่ อะไรมันกระดึบกระดึบกับขา ยกขึ้นดูโอ้โห ตัวเท่านิ้วก้อย ลงมาตรงนี้เลยนี่ ไม่กลัวครับแต่ว่ามันก็เสียวนะครับ มันสะยืดไม่ได้กลัวหรอกแต่มันสะยืด <laughs> นี่ครับเหยื่อที่ใช้ไว้นี่ก็เป็นนี่ครับ หอยเชอรี่ ผสมเลือดหมูครับ ไม่รู้จะมีแต่มีตัวไหมครับ สภาพไม้ก็ตามห้วยครับ ตามลำห้วยครับ ดูแดด โอ้แดดจ้าเลย ครับตามลำห้วยครับ แล้วจะใส่ดูแค่หลังนี่แหละครับ ไปแล้วยังไงพรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันครับจะมีแต่มีตัวไหม ไปพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามสายๆครับ วันนี้ว่าจะออกมาแต่เช้าโอ้ หนาวครับวันนี้ครับ บรรยากาศเชิงหนาวครับเดี๋ยวออกมาสายหน่อยครับ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงสี่นาทีครับ ก็เดี๋ยวมาลองยกดูตุ่มปลาไหลครับ มีแต่มีตัวไหม นะครับ ใส่ไปตามห้วยครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ไปเราลงมาลุ้นครับผม ไปดูหลังแรกครับ ลกหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยครับว่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ มันจะมีปลาไหลเข่าครับ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเลยต้องออกตัวไปก่อน ทำไมถึงไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่า รอยคนใส่นี่ย้ำแยะเลยครับ ย้ำแยะก็คือว่าใส่เยอะใส่บ่อย ใส่มากจริงๆครับ รอยเจาะใส่เต็มเลยแหละ ตุ่มก็ไม่ใช่ตุ่มใครที่ไหนนะครับตุ่มผมนี่แหละ ทำแล้วก็ขายให้เขาครับเขาเลยมาใส่กันเนาะ อ้าวธรรมดาแล้วครับต่างคนต่างหากินนะครับ เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า <laughs> มันจะมีแต่มีตัวไหมให้พี่น้องได้รับชมไหมอ่ะมาดูหลังแรกครับ เมื่อวานนี้ก็มาใส่ไว้ ห้าโมงเช้า มาแต่วันหน่อยครับ เพราะว่า ตอนบ่ายต้องทำงานครับ เขางานเลยมาใส่ไว้แต่วันครับ เป็นเหยื่อ เหยื่ออ่า หอยเชอรี่ผสมเลือดหมูครับ ดูหลังแหลกครับ เชิงเงียบๆ <laughs> ไม่มั่นใจเลยครับ โอ้ มี มีเต็มหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ หอยเชอรี่ โอ้ ดูหอย ดูหอยคันครับ หอยคันเข้าไปเต็มเลย สมโพวานนี่เวกเวก ไอ้ตุ่มเต็มมือเลยวานนี่ ครับ ได้มาเต็มหนึ่งครับไม่ใหญ่เท่าไรครับ ไปดูหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ หลังที่สอง นะ มีรอยคนใส่เลย หลังที่สอง ว่าไง เป็นอย่างที่คิดครับ เงียบกริบอ้าวปลาขยง ขยงเข้ามาเฉยเลย เลือดหมูยังเป็นตอนอยู่เลยนะ ไป ชมน้องต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สามครับ ใส่ไปในป่านะครับ โอ้ลกหน่อยแล้วครับ ข้างๆก็เต็มเลย ค่อยมั่นใจเท่าไรเลย หลังแรกก็เตะไม่ค่อยใหญ่หลังสองก็แห้ว <laughs> โอ้ ในหลังที่สาม หลังที่สามว่าไง ใส่เชิงลึกหน่อยครับหลังนี้ โอ้ยดูทรงเรื่องเงียบๆครับ โอ้ย นั่น โอ้ หลังที่สามก็เงียบกริบ ไป ไปต่อหลังที่สี่ครับผม มาชมหลังที่สี่ครับ วานนี้ใส่หลังที่สี่ ปิงเกาะขา ปิงตัวใหญ่เลย หลังนี้ก็คือยังเงียบจ่อยแหละ นั่น โอ้ย หนามาใส่เลยในห่วย เงียบกริบไป หลังสุดท้ายครับ มา ชมหลังสุดท้ายครับ หลังแห่งความหวัง โอ้ย เหี่ยวมาแล้ว สามหลัง โอ้พี่น้องเอ้ย ดูทรงแล้วหลังนี่เชิงมีอาการเดี๋ยวนี้ แต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเท่านั้นนะครับ เชิงดันใส่ไหนขึ้นครับ มา แล้วมันหลุด อ่ะหลุดหน่อยสิ โอ้โอ้ ปะโถ จักเต็มเข้าไปนี่ หลังเดียว โอ้ สมก็เป็นหลังแห่งความหวังจริงครับ ปะโถ จักเต็ม สี่เต็มครับ โอ้โห ดีมากเลยแบบนี้ โอ้ ใส่งามๆเลยครับ เหยื่อนี่ หอยเชอรี่ผสมเลือดหมูครับ มามาเป็นหลังสุดท้ายพอดีเลยครับ ยามมาสี่หลังเอาซะใจโฟเลย มันเจอหลังที่ห้าโอ้โห ใจเบิกบานเลย <laughs> โอ้ย ไป เดี๋ยวไปเทสรุปผลงานครับ อืม อ๋อ ได้การได้การ ไป ครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ตุ่มห้าหลังครับ โอ้ย ยามมาสี่หลัง ที่แรกแต่ปลาไหลตัวเดียว ใจโฟเลย เข่าหลังแรกหลังเดียว ตัวไม่ค่อยโตด้วย พยายามหลังสุดท้ายพี่น้องเลย ดู หลังเดียว ยามหลังไหนมาก็เงียบหลังไหนมาก็เงียบ ยามหลังสุดท้ายหลังแห่งความหวังโอ้โห ได้การเลย สี่แต้มแล้วมั้งนี่คิดว่า มันจะสี่แต้มครับหลังเดียว ใส่งามๆเลยสองแต้ม เข้าหลังใหม่ครับ สามหลังเนี่ยครับนี่ ตั้งแต่หัดทำตั้งแต่โบราณโบราณ <laughs> ตั้งแต่นานครับแล้วครับนี่ดู ทางใส่เหยื่อก็ ท่อขนาดสี่นิ้วรู้วะ ตอนนั้นไปหาหน่อยเขาไม่แบ่งขาย ก็เลยเอามันอันใหญ่นี่แหละวะ นานแล้วครับนี่ไม่รู้กี่ปีแล้วนี่นี่เดี๋ยวจะโละทิ้งแล้ว ตะข่ายก็ตะข่ายหกเหลี่ยมอ่อนครับ อ่อนอ่อน อันนี้ก็ตะข่ายแข็งทันอยู่แต่ว่าทำพร้อมกันกับมูนี่แหละนี่ อันมูนี่ครับ รุ่นหลังๆนี่นี่ ครับ รุ่นหลังๆแล้วก็มูนี่แหละนี่ มาทำทีหลังแล้วก็ทำขายนะครับ มูนี่ทำหัดทำครับ ทำแบบ เดาๆดนๆเอา ไม่งามหรอกครับ อ่ะ เราจะเทให้ดูครับ สรุปผลงานก่อน แล้วมาเทครับ ไปเข้าไป เดี๋ยว ลงไป นี่ เฮ้ย แมงเมียงออกไป ครับ มาหมานหลังสุดท้ายนี่เอง มันก็ดัก ไกลเข้าด้วยครับ ถ้ารูอย่างนี้ ย้ายไปดักไอ้บนหลังสุดท้ายนี่สักก็เรียกครับมันเป็นโยกครับ เป็นโยกจากห่วยเข้าไปครับ นี่ครับหมานเลยหมานเลยวันนี้ตุ่มหาหลัง ครับ ก็ได้ครัวอยู่ ครับ มาสรุปผลงานกับผม ผลงานตุ่มหาหลังครับกับเหยื่อหอยเชอรี่สมเลือดหมูครับ ได้มาห้าแต้มครับตุ่มหาหลัง มาหมาเอาหลังสุดท้ายครับโอ้ ยามมาสี่หลัง แต่ปลาไหลมาเต็มเดียวแต่ใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดหนึ่งครับ ใจโฟเลย ยังไงก็คิดว่าไม่ได้ลงคลิปพี่น้องรับชมแน่ครับ โชคดีครับที่มาได้หลังสุดท้ายครับ หลังแห่งความหวังครับ เขาสี่แต้มเลย ใส่งามๆสองแต้มครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ไปหาอยู่หากินทางไหนก็ได้จะถ่ายพี่น้องรับชมครับ ที่แรกคลิปนี้ก็ว่าจะไม่ได้ลงคลิปพี่น้องรับชมแน่ๆแหละคิดว่า ยำลังไหนก็เหี่ยวลังไหนก็เหี่ยว <laughs> โชคดีครับมาเข่าลังสุดท้ายนะครับ อ่าแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบันโดนครกุโบด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ดีมาก